สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดี FC ต้าแมคโครสมึงทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็พามาชมงานดึง slope นะครับ ไม่ใช่ดึงแล้วครับ คือรีด slope นะครับ รีดนะให้พื้นเรียบนะครับ ถ้าดึงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือรีดนะครับ เสียงแท็กก็จะดังหน่อยนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งแล้วนะครับ งานช่วงนี้ก็งานเยอะไม่ค่อยว่างกันแล้วพี่น้องนะครับทำบ่อกุ้งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็ มาคุมงานหน่อยนะครับ มาดูงานนะครับ พอดีเถ้าแก่ไปทางจังหวัดนะครับ นะผมก็เลยต้องมาเอาน้ำมันมาส่งนะครับ มาดูแลพี่เดียวเอาข้าวน้ำมาส่งด้วยนะครับ ส่งให้จานเดียวนะครับนี่ครับ กับเจ้า SK ครับ 140 LC Super M รุ่น 8 นะครับ อายุ 7 ปีนะครับ กับหมื่นกว่าชั่วโมงแล้วนะครับ บูอาร์ไม่ต้องถามแล้วนะพี่น้อง 12 เมตรนะครับ ใบแท็ก 70 เซนนะครับ เป็นเครื่องมิตซูบิชินะครับ 93 แรงม้านะครับ โห เก่งจริงอะ่ะ โอ้อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ว้า โคตรสุดนะพี่น้องเนี่ยครับรุ่นยอดนิยมของรุ่น 8 นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนขึ้นเป็นรุ่น 10 นะครับ นี่รุ่น 11 นะ สุดๆครับ boom arm นี่ก็ไม่ใช่นะครับ ประมูลมานะครับ ติดตั้งเองนะครับ งบแสนนะครับ ถูกนะครับ นี่ครับ ใช้นานนะครับรถน้ำเค็มนะครับ ดูแลดีพิเศษนะครับ สภาพนะครับรถ7 ปีน้ำเค็มนี่หายากนะสภาพแบบนี้นะครับนี่ อยู่ที่คนขับด้วยนะครับจานเดียวด้วยนะให้สังเกตเลยเวลาแห้งๆเนี่ยสนิมมันขึ้นเต็มหมดเลยไหมนะครับปุงกีเนี่ยเอา ไม่พูดกันครับเรื่องนั้นมาพูดเรื่องผลงานของอาจารย์เดียวดีกว่าพี่น้อง นะครับคลิปนี้ก็มีสาระกันหน่อยนะครับ เป็นบ่อที่ทำยากมากนะครับ อาจารย์เดียวทำเองนะครับ ขับแทรกเตอร์เองนะครับขับแมคโครเองนะครับ คนเดียวนะ พี่อ่างไม่ว่างนะครับพอดีแกไปขับอยู่อีกฟาร์มหนึ่งนะฟาร์มใหญ่นะพอดีเขาทำบ่อใหม่นะครับ ไม่ว่างก็เลยให้พี่เดียวต้องขับเองนะครับ พี่เดียวก่อนจะขับแมคโครเป็นนะครับ ก็ขับแทรกเตอร์มาก่อนนะครับ ก่อนที่น้าอองจะดึงขึ้นมาก็ไปขับแมคโครนะครับ เนี่ยครับก็คือผลงานจานเดียวนะ ถามว่ายากไหมง่ายไหมนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำไมว่ายากนะครับ ถ้าดันพื้นลงให้ slope ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งง่ายนะครับ จะง่ายกว่า แต่นี่คือการดึง slope คือดันพื้นให้มันอยู่ตรงกลางนะพี่น้องนะครับ ให้ลึกอยู่ตรงกลางแล้วก็ให้ slope ตื้นขึ้นมานะครับ เพื่อให้น้ำนะครับ เวลาสูบออกนะครับ ให้ไหลไปอยู่ตรงกลางนะครับ สังเกตไหมครับ ก็คือกรวยนะครับ ทำบ่อยังไงให้เป็นกรวยนะครับทำยากนะครับใช้แทรกเตอร์ต้องการดันเนี่ยนะครับ ฝีมือมากนะครับ พอเสร็จจากการดึง slope แต่งบ่อเสร็จปุ๊บอาจารย์เดียวก็จะลงไปดึง slope นะครับ ไม่ใช่ดึง slope ขุดหลุมเลนนะครับ กลางบ่อนะครับนั่นนะกลางนะหลุมเลนสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ วิธีการขุดนะรถใหญ่ๆขุดนะขุดสวยนะครับเขามีวิธีของเขานะ อาจารย์เดี่ยวก็ประสบการณ์ก็10 ปีแล้วนะพี่น้องกับขับรถเนี่ยนะครับตั้งแต่มาร์คทีนะครับโคมัสึนะแต่นู่นแหละ นะครับ ก็ได้เถ้าแก่สอนนะครับ จากขับแมคโครไม่เป็นนะจนขับแมคโครเป็นเก่งนะครับ ทุกวันนี้ฝีมือเนี่ยนะครับ ระดับพระกาฬไปแล้วล่ะพี่น้อง ถ้าได้งานโซนบ่อกุ้งเนี่ยก็ต้องยอมเขาเลยนะครับ แต่ถ้าขึ้นบนก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะงานแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่างานบ่อกุ้งไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ เนี่ยครับคือการทำบ่อของพี่เดียวนะครับ เดี๋ยวก็ตักออกดึง slope นะครับ เนี่ยครับพื้นต้องให้เรียบนะครับ เพราะว่าเขาจะดึง slope นะเขาจะปูผ้า PE หนานะครับ เนี่ยครับ ความสวยความงามของอาจารย์เดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาตอนเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายพี่น้องได้ชมกันอีกนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน อาจารย์เดียวคนเดียวเลยครับ คนเดียวจริง ๆ นะครับครับ คนเดียวทำบ่อนะครับ เมื่อกี้ลูกสาวนะครับ จบใหม่นะลูกสาวในหัวก็เอาน้ำเอาท่ามาฝากนะครับโอ้โหลูกสาวเพิ่งจบจากแม่โจ้นะครับ สวยกิ้งเลยนะครับ ยังไม่มีแฟนนะครับนี่ ใครที่ชื่นชอบผลงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผมนะครับกับทีมงานอาจารย์เดียวนะกับทีมงานน้ารองนะครับนี่ครับผลงานที่สวยนะครับรอให้เสร็จกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมกันนะครับให้เสร็จเป็นรูปเป็นบ่อเดี๋ยวเสร็จนี่ก็มีงานต่อเลยนะครับ คือตอนนี้คือแมคโครไม่ว่างแล้วนะครับ ถูกจองคิวแล้วนะครับหน้าแล้งนี่คือจองคิวกันเต็มแล้วรอกันแล้วนะครับ โอเคนะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกับต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ